สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเมืองในฝันบอนัสเสี่ยงโชค ตอนนี้ผมจะมาเล่น เกมสล็อตของ ค่ายยูฟ่า เบ็ด อันนี้ผมลองกับเว็บ ยูฟ่าลัคกี้888ไม่รู้ว่าจะเด็ดหรือดอยครับ เรามาดูกันครับ เริ่มปั่นด้วยที่9 บาทก่อนนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ เขาแตกกันดีแต่ผมว่าไม่ผมลองมาหลายรอบผมว่าก็ ยังไม่เจออะไรแบบเด็ดๆเลยครับ ก็เสียมาเยอะครับ เสียจนหมันเคี้ยวไปหมดแล้วครับ พอปั่นน้อยๆเข้าดี ผมลองมาแล้ว แต่คือว่า เขาแตกกันเยอะๆผมไปดูมาใน YouTube ว่าเขาแตกกันชิบหาย ผมก็เลยจะอัดให้ดูว่าแตกจริงหรือเปล่า เปิดแรกรอบ free spin กันเลยนะครับ มันก็ดีอย่างเงี้ยครับ9 บาท ไป ปึ๊บ ปั๊บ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  ไม่ได้อะไรเลยนะครับ81ฟังชั่วครับ ผมลองที่ ผมเล่นแรงเลยผมชอบสาด ไปสัก60ก่อนนะครับ ดูจะเป็นยังไง800ดอกนี้ ผมว่ามันก็เด็ดอยู่นะครับ แต่ผมก็เสียกับมันมาก็ จังหนับ